เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย Panda Shop Channel นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เพิ่งจะมาได้อัดคลิปวันนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรก็คือจะมาสอนโหลดนะครับ Ark Ultimate นะครับผม Ark Ultimate Mod นะครับ โอเค อยู่ไหนวะ นี่นะ นะครับให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมเนี่ย Ultimate Mobile Edit นะครับ Edition นะครับผม V1 นะครับ Mod APK Unlock on DLC แล้วก็คือปลดล็อกแมปนั่นเองนะครับผมนะฮะ ของ Android นะครับตัวนี้โอเค ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ในมือถือนะให้ทุกคนมาโหลดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าผ่าน BlueStacks นะครับผม ซึ่งมือถือผมกากนะครับผมมันเล่นไม่ได้ต้องผ่าน BlueStacks เท่านั้นนะครับ โอเคตัวนี้หรือเปล่าวะลืม โอเครอสักครู่นะครับผม ไม่ใช่นี่หว่า ตัวนี้ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ให้ทุกคนโหลดผ่านมือถือนะครับผมใครมีคอมก็ น่าจะเล่นได้นะครับผ่าน BlueStacks นะครับ ตัวนี้เลยนะครับถ้าทุกใครไม่มีลิงก์ของ BlueStacks ตัวนี้ ซึ่งเป็นเวอร์ชันนี้เท่านั้นนะครับผมเวอร์ชันอื่นน่าจะไม่ได้นะครับ อาจจะหลุดนะครับขนาดเวอร์ชันนี้ก็ยังหลุดเลยนะครับแต่ว่าเวลาเข้าไปแล้วมันลื่นนะครับผม เล่นลื่นเลย ในมือถือผมเล่นไม่ได้ ผมลองแล้ว เรื่องเข้าได้มันเข้าได้ครับแต่ว่า มันกระตุกอ่ะผมจะเข้าให้ดูก่อนว่า มันไม่มี map นะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดู เนี่ยเห็นไหมเข้าแล้วมันก็จะเด้งออกครับต้องเข้าใหม่นะครับ นี่เลย ส่วนในมือถือนี่โอ้โหไม่ได้เลยนะครับ โอเคผมก็ตั้งปุ่มไว้ประมาณนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเคก็ ช่วงนี้ก็เล่นตัวมอดไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อนะครับ น่าจะ2แมปนะครับมันเขียนว่าอ๋อก็คือทั้งหมดแต่ว่าผมลอง โหลดมาแล้วนะครับแต่มันได้แค่2แมป นะครับบางทีอาจจะสุ่มก็ได้นะ โอเค นะ โอเคนะครับให้ไปที่ Single Player นะครับกดเข้าไป นี่เห็นไหมมันจะกระตุกเห็นไหม ยังไม่ unlock นะครับผมนี่เห็นไหม โอเคนะครับก็จะมาโหลดกันเลย ลืมโหลดทิ้งไว้เนาะเมื่อกี้โอ้โห ก็ไม่คิด ให้เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ โอ้โหดูดิกดยังไม่ไปเลยโคตรกากนะฮะ กดเข้า Chrome เลยนะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์ตัวนั้นมาใส่นะครับแต่ว่าทุกคนโหลดในมือถือก็ไม่ต้องทำตามผมนะครับก็แค่โหลดไปนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเคกดดาวน์โหลดต่อไปตรงนี้นะครับ ไม่ได้นะครับตัวนี้อันนี้ไม่ได้ต้องกลับมาใหม่นะครับ ต้องกลับมาตัวนี้นะครับ ไปสิครับ โอ้โห นะครับกดใหม่ แบบนี้น่าจะได้นะครับนี่มาแล้ว รอมันโหลดเสร็จนะครับผมก็ตัดไปตอนเสร็จเลยละกันนะครับโอเคไปกันเลยครับ มาแล้วครับก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้ทุกคนไปลบ ตัวเดิมที่อยู่ในเครื่องก่อนนะครับผมลบไปแล้วนะครับ โอเคนะครับก็มาติดตั้งกันเลยนะครับ แล้วก็ยังจะได้ไปรอโหลด ในตัวเกมอีกนะครับผม3 จิกหรือเปล่านะครับ โอเคก็รอกันไปยาวๆนะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ช่องเก่าติมปิวไปแล้วนะครับไม่รู้ปิวไปไหนนะครับ ก็ดึงคืนก็ไม่ได้นะครับโอเคก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งช่องเก่าก็คือ Panda Shop นะครับPanda Channel นะครับ ไอช่องเก่าช่องที่เก่ากว่าก็คือ BOT Gamer นะครับแล้วก็ช่องที่2ที่เพิ่งบินไปก็คือ Panda Shop นะครับ ช่องนี้ก็คือช่อง HUMYAI นะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ โอ้โห บินอะไรนักหนานะครับ โอเคก็จะนานนิดหน่อยนะครับ นานก็รอได้นะผมเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียตังค์นะครับซื้อแมปนะครับ เห็นเขาขายกันใน OS นะครับ iOS อ่ะ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่นี่ฟรีนะครับผมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็ติดตั้งสำเร็จนะครับเอ้ยยังไม่สำเร็จดิโอเคมันก็ให้ติดตั้งนะครับผมก็กดติดตั้งไปนะครับโอ้โหพูดมั่วไป ก็พูดไปเรื่อยนะครับผม โอเคสำหรับโทรศัพท์ใครที่เล่นไม่ได้ก็คือนะครับ ก็พึ่ง PC เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสเปค ต่ำก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเวอร์วังอลังการนะครับ เหมือนของผมนะครับ ก็สเปคก็ไม่ได้แรงนะครับ แต่ ก็เล่นได้นะครับผม ลื่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ต้องดูกันก่อนว่ามันปลดล็อกกี่ map นะครับ ตอนโหลดเมื่อเช้านี่ ผมโหลดในมือถือนะครับ ปลดล็อกแค่ map เดียว เอ้ย2 map นะครับ ก็คือ Scorched Earth กับ Aberration นะครับผม ก็คือ map ถ้ำนะครับ ลองเข้าไปแล้ว map ถ้ำแม่งปรับ ต่ำสุด low สุดก็ยังไม่ได้นะครับผม โคตรกระตุกนะมือถือ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ต้องพึ่ง PC เหมือนเดิมนะครับ ผมเล่นของเวอร์ชัน PC นะ แต่ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ ก็เล่นคนเดียวก็เหงานะครับเกม ARK ถึงจะมีไปจับไดโนเสาร์แก้เหงาทำอะไรทำ quest อะไร แต่ก็เหงาอยู่ดีครับ ต้องมีเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเช่นตั้งบ้านใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ชวนกันไปลงถ้ำแล้วก็ตีบอสนะครับ ก็ต้องประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเล่นเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวก็เหงานะครับ ไม่ใช่ก็เหงาเลย มันเหงาเลยจริงๆนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวนะครับ โอเค ลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใน Discord นะครับผม ให้ทุกคนเข้าไปกดไปที่ Discord ได้เลยนะครับ เอ้ย ลิงก์ Discord ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็กดผ่านได้นะครับ คนที่ไม่รู้ก็โหลดผ่านผมได้เลยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้แล้วนะครับ ก็ลิงก์ก็อยู่ใน Discord นะครับ โอเค โอเค กดเปิดกันเลยนะครับ ก็ต้องได้เป็นโหลดในนั่นอีกนะ ก็จะนาน นะครับ ก็เหมือนที่ทุกคนรู้ๆนะครับ มันได้โหลดข้างในแน่นอนนะฮะ นานๆนะครับผมโหลดนะนานๆ แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะดูไม่นานนะครับ เพราะว่าผมตัดนั่นเองนะครับ ตัดคลิปที่ตอนโหลดออกนะครับ ก็เพื่อความสะดวกสบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายกว่านะครับ ว่าโหลดยังไงนะครับ แล้วก็ติดตั้งยังไง ตัวนี้ก็ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่จะต้องไปแก้ไฟล์อะไรเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนจะแก้ไฟล์ OBB เอยอะไรเอยนะครับ ตัวนี้โหลดแค่ APK ไปปุ๊บมันโหลดข้างในให้เลยนะครับ ก็ โอเคนะครับ แต่มันก็จะนานหน่อย ถ้าโหลดข้างนอกมันก็จะเร็วกว่านะฮะ โอเค ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับก็ 3.52 กิกนะครับผมโอเคก็ไปกันเลยนะครับก็ตัดกันไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคกด โอเคไปกันเลยตัดนะครับผม โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันว่า แมปจะปลดให้เราหรือเปล่านะครับผมกดไปเลย นี่เห็นปะ เนี่ย มันได้แค่2แมปนะครับผมโอ้โหแต่ก็ยังดีนะครับผมที่ไม่ได้ซื้อนะครับโอเคจะลองไปแมปนี้แล้วกันนะครับนี่เข้าได้ปกตินะครับ ตอนแรกเราจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมจะแหลกไหมนะครับแมปนี้ เพิ่มเสียงนิดนึงละกัน โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ อะไรวะจะพูดอะไร <laughs> นี่ น่าจะได้ปกตินะครับผมเนี่ยไม่แหลกด้วยนะครับ นี่ มีเสียงด้วย โอเคนะครับเข้าไปเลย โอ้ที่ไหนเนี่ย เขาบอกว่าปลดล็อก godmode ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าใช้ยังไง โอเค โอ้โห โอ้ กระตุกอยู่นะครับมันก็น่าจะโหลดแมปแหละ โอเค เฮ้ยติดอะไร นี่นะครับยังไม่ได้ปรับภาพนะครับน่าจะสวยกว่านี้นะครับเนี่ยลื่นเลยนะครับถ้ามันโหลดแมปเสร็จแล้วก็น่าจะลื่นเลย นี่นะครับมี godmode นี่เลยนี่ครับ มี godmode ด้วยนี่ครับผมก็โอเค นะครับอย่างเดียวเลยคือกดไลค์ครับกดไลค์เลยนะครับผม นั่นแหละ ครับเนี่ยเสกของได้ นี่ได้ปกตินะครับพอเสกของนะครับ fly ก็คือบินนะครับ โอเค บินไปเลย โอ้ของเต็ม <laughs> โอเค ทิ้งก่อนนะครับ ทิ้งไงก่อน drop โอเค drop ตรงนี้นะครับ โอเค godmode ได้ปกตินะครับแต่ผมไม่ได้ลองไงตอนแรกอะ ไม่ได้ลองว่าไอ้ ธรรมดามันมี godmode หรือเปล่านะครับไม่ได้ลองโอเคก็น่าจะไม่ได้แหละเนาะ ใช่ไหมนะครับ โอเคไปกันเลย นี่นะครับบินได้นะครับ เสกของได้ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและ mod ใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคเพื่อ ถ้าจะมีการอัปเดตใหม่ก็รอติดตามใน Discord ได้เลยนะครับนะฮะโอเคส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม